สวัสดีค่ะคุณครูจีและเพื่อนวันนี้น้องก็ข้าจะมาทำการทดลองงูเต้นระบำของนี้มีเยอะด้วย มีเชือก มีที่แหลม คือพอดีไม่มีไม้แหลม เทียนไข ไฟแช็กกบเหลา สี กรรไกร แล้วก็ แล้วก็ แก้วแก้ววงกลม แล้วก็กระดาษ
ทำอะไรไหม
ทำเลยงั้นหนูจะให้แม่ ตัดกระดาษให้ ใส่เชือกให้
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
วาด วาดวงกลม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาวาด วงกลมคล้ายๆงูกันเลยนะ นี่
เดี๋ยวเข้าระบายสีนะคะ
เดี๋ยวบอกค่ะเรามาฉี่นะคะ เดี๋ยวทำจุดๆก่อน อะไรทำดี ไป จุด จุดสีนี้นะ จุดสีใส่ก่อน นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเลยนะ
แล้วระบายสีเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ระบายสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกัน
ให้ใครตัดเอ่ย
ให้แม่
โอเค
ตัดกระดาษผูกเชือกให้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ว่า งูงูมันจะเต้นระบำจริงหรือเปล่าก็เขาคิดว่ามันน่าจะเต้นจริงนะคะ
ลองเลยไหมลองเลยไหม
เราลงกันเลย
ระวังนะคะ ระวัง ระวังอย่าไปใกล้ไฟนะคะ อืม มันเต้นไหมเนี่ย
งูเต้น
มันเต้นไหม มันเต้นไหม มันหมุนไหม
ไม่หมุน
มันเต้นไหมอ่ะไปใกล้ๆมันสิ แต่ว่าอย่าอย่าไปอย่าไปเอาหางไปโดนมันนะ ก็ข้าวหางมันงอเออนั่นแหละอ่ะดูซิเต้นไหมเต้นไหม เต้นไหมอ่ะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เต้นเปล่า เออทำไมมันเต้นระบำล่ะคะลูก
เพราะว่า เพราะว่าน้ำหนักมันเบาค่ะ
อะไรมันเบาคะ
เออ ความร้อนมันเบาค่ะ
อ๋อมันเบาเหรอ อ๋อความร้อนมันน้ำหนักเบาแล้วมันเป็นไงมันลอยเหรอ
ใช่ มันลอย
อ๋อแล้วถ้าเป็นความเย็นล่ะ
ความเย็นมันจะตกลงข้างล่าง
เนาะความเย็นมันเป็นไงอ่ะ
มันแข็ง
มันแข็งเหรอแล้วมันหนักไหม
หนัก
อ๋อ อ๋อมันเต้นระบำเสร็จแล้วเราเป็นไง เราพอยังคะ
พอแล้ว